ชาว MSA Thailand ทุกคน เคยได้ยินเกี่ยวกับ Love and Deep Space กันไหมครับ เกมนี้เป็นเกมโรแมนติกบนมือถือแบบ 3D ที่สมจริงสุดๆ บอกเลยว่ากำลังติดสุดๆ เลย เตรียมตัวให้พร้อมเพราะ patch 4.0 Witness by Deep Space กำลังจะมาแล้ว ในวันที่ 3 กรกฎาคมนี้ ครั้งนี้ไม่ใช่อัปเดตธรรมดาแต่เป็นการอัปเดตครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกม Love and Deep Space เลยนะ ของแจกคือแน่นแบบจุกๆ กิจกรรมเพียบจนเลือกไม่ถูก และที่พีคกว่านั้น ระบบใหม่ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับหนุ่มๆ พุ่งทะลุจักรวาล ใกล้ชิดแบบที่ไม่เคยมาก่อน ฟินยิ่งกว่าภาคไหนๆ ใครยังไม่เข้าเกมรีบเลยนะ ใครยังไม่เคยเล่นโหลดด่วน แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้ไปด้วยกันนะ เวอร์ชั่นใหม่ธีมงานแต่งมาแล้ว ครั้งนี้คุณจะได้สวมชุดเจ้าสาวสุดอลังการแล้วออกเดินทางในเรื่องราวรักสุดโรแมนติก ไปกับตัวละครที่คุณหลงรัก บอกเลยว่าแค่เห็น PV ก็ใจละลาย ชุดเจ้าสาวสวยเหมือนหลุดมาจากเทพนิยาย สายตาของเขาที่มองมาก็หวานจนแทบละลาย เพลงประกอบก็ชวนฝันสุดๆ แต่เดี๋ยวก่อน ความฟินยังไม่หมดแค่นี้ เพราะเรามีฟีเจอร์ใหม่สุดพิเศษที่จะพาใจเต้นแรงขึ้นไปอีกขั้นกับ Sleep Together ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ตอนนี้คุณสามารถนอนหลับไปพร้อมกับหนุ่มๆได้แล้ว บรรยากาศคือเหมือนอยู่ข้างๆกันจริง ๆ ทั้งภาพที่สมจริง มุมมองที่ขยับได้อิสระ เสมือนกำลังนอนอยู่ด้วยกันเลย ยังไม่พอ ยังมีตัวช่วยกล่อมนอนไม่ว่าจะเป็นเพลงเบาๆ เสียงผ่อนคลายหรือแม้กระทั่งเสียงกระซิบ ตอบสนองเวลาคุณสัมผัสจากหนุ่มรู้ใจ เรียกได้ว่าฟินสุดระดับหลับไปพร้อมรอยยิ้ม บอกเลยว่าอัปเดตนี้ทั้งหวานทั้งใกล้ชิด ลิงก์อยู่ใน description แล้วนะ โหลดเลยครับ
ฉันชื่อมิสซี่ ถ้าจะให้บอกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับฉัน ก็คงเป็นเรื่องที่ฉันฝันที่จะเจอความรัก รักคือการถูกมองเห็นคุณค่า การได้รับความใส่ใจแบบที่ทำให้รู้สึกพิเศษ แต่นั่นไม่เคยเกิดขึ้นกับฉัน ได้ยินว่าความรักจะเกิดขึ้นโดยที่ไม่ตั้งใจ ฉันไม่เคยเชื่อสักนิด กระทั่งเมื่อมันเกิดขึ้นกับฉันจริง ๆ ฉันกำลังเตรียมตัวไปโรงเรียนอยู่ ตอนที่เสียงออดบ้านดัง ฉันเปิดประตูออก แต่ก็ไม่เจอใคร ก่อนจะเห็นว่ามันมี กล่องลึกลับใบหนึ่งห่อด้วยกระดาษสีเงิน และมีชื่อฉันเขียนอยู่ ฉันไม่นึกว่าตัวเองจะได้รับของ ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าควรเอาเข้าบ้านไหมทว่าบางอย่างในตัวฉันดันอยากรู้ข้างในสุดๆ ข้างในกล่องดำกำมะหยี่นั่น คือแหวนเพชรที่สวยงามที่สุดตั้งแต่ที่ฉันเคยเห็นมา ประกายของมันขณะที่สะท้อนกับแสงทำเอาใจของฉันเต้นรัว ข้างๆนั้นมีโน้ตใบหนึ่งที่พับเอาไว้เรียบๆ ขอแค่คุณสวมแหวนวงนี้ รักแท้จะตามหาคุณ ความฝันที่กลายเป็นจริงเหรอเนี่ย ฉันรีบสวมแหวนเข้ากับนิ้วตัวเอง โดยไม่ได้ตั้งคำถามและไม่ลังเลใดๆ ได้ไงไม่รู้ แหวนนี่ดันเข้ากับนิ้วฉันได้พอดี ในตอนนั้นเอง จู่ๆฉันก็รู้สึกได้ถึงบรรยากาศรอบตัวที่เปลี่ยนไป พอมาถึงที่โรงเรียน ทุกอย่างก็ดูต่างไปจากเดิม ปกติ แค่มีใครมองเห็นฉันตอนที่เผลอชนตรงทางเดินก็นับว่าเยี่ยมแล้วทว่ามาในวันนี้ เพื่อนร่วมห้องที่ปกติมักจะเมินฉัน กลับดูดีใจที่ฉันเดินมา แม้แต่อแมนดากับเดซี่ สาวแสบที่ฮอตที่สุดในโรงเรียนยังเอ่ยปากชม อรุณสวัสดิ์มิสซี่เธอดูน่ารักจังเลย มิสซี่ว่าไง ที่นี้มานั่งด้วยกันกับฉันไหม ฉันเริ่มคิดว่านี่ต้องเป็นการแกล้งกันแน่ๆแต่แล้วในคาบเรียน มิสเตอร์โรบิน ครูแคลคูลัสที่ปกติไม่สนใจฉันว่าจะทำอะไรเลยด้วยซ้ำ กลับชื่นชมการบ้านฉัน
ทุกคนควรเรียนรู้จากมิสซี่ไว้นะ เธอคือคนเดียวที่ส่งผลงานชั้นเลิศ
ถึงตอนพักเที่ยง เหมือนทุกคนแย่งกันเพื่อได้นั่งใกล้ฉัน ฉันไม่เคยได้รับความสนใจแบบนี้มาก่อนในชีวิต พวกผู้หญิงต่างก็อยากเซลฟี่กับฉันเพื่อเอาไปลงโซเชียล ส่วนพวกผู้ชายก็ส่งสายตาหวานๆให้ บางคนถึงกับเดินเข้ามาคุยด้วย แม้แต่เด็กเนิร์ดต่อต้านสังคมจากคลาสเรียนเคมีที่ชื่อกอร์ดี้ยังเดินมาหาฉันหลังเลิกซ้อมวอลเลย์บอล เขาไม่เคยพูดกับใครเลยก่อนหน้านี้
เฮ้ยเธอมิสซี่ใช่ไหม เธอเล่นวอลเลย์บอลเก่งมาก
ฉันแอบนึกสงสัยว่ามีใครในโรงเรียนที่เคยได้ยินเขาพูดบ้าง นี่นายมองฉันอยู่เหรอ
อ๋อ ใช่ เธออยากมาเป็นแฟนฉันไหม
ไม่ เพิ่งถามอยู่หยกๆว่าฉันชื่ออะไร แต่จู่ๆจะมาขอฉันเป็นแฟนเนี่ยนะ ใครก็ทำกัน สมองฉันวุ่นวายไปหมด ทั้งที่ก่อนหน้าแทบไม่มีตัวตนแท้ๆ มันเกิดขึ้นเร็วมาก ฉันกลายเป็นขวัญใจของทุกคนที่นี่ โทษที ไม่ทุกคนหรอก มีคนเดียวที่ฉันอยากให้เขาลองสังเกตเห็น เจค เขายังเดินไปแบบไม่สนใจฉันอยู่ ฉันแอบชอบเจคมา นานมากๆแล้ว ขณะที่อ่านโน้ตนั้นเมื่อเช้า ฉันก็คิดว่าเราคงเขาอาจจะ ไม่รู้ฮะ ฉันคิดว่าแหวนนี่จะนำรักแท้มาให้ละ นั่นมันควรจะเป็นเจค พอฉันถึงบ้านแล้ว มือถือของฉันก็เริ่มดังระงมไม่หยุดหย่อน ทั้งสายโทรเข้าข้อความในแชทไหลเพียบ รวมถึงคนที่ตามในโซเชียล ฉันจำคนพวกนี้ไม่ได้เลยด้วยซ้ำ นั่นทำให้ฉันเริ่มคิด เรื่องพวกนี้เป็นเพราะแหวนนี่งั้นเหรอ ฉันลองถอด แล้วทันใดนั้นมือถือก็เงียบไป น่าสนใจแฮะ เอาเถอะ อย่างน้อยก็จะได้มีสมาธิทำการบ้าน ต่อมาตอนเช้า ฉันรู้ว่าตัวเองตื่นสายมากแล้ว เลยรีบวิ่งไปที่โรงเรียนให้ว่อง ทว่าพอมาถึง ฉันก็กลับมาไร้ตัวตนอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีใครพูดกับฉัน แม้กระทั่งกอดี้ พวกเพื่อนใหม่ไม่แย่งกันเข้ามารุมฉันแล้ว อะไรเนี่ย ฉันเพิ่งรู้ว่าตัวเองบึ่งมาโรงเรียนทั้งที่ลืมสวมแหวน ฉันกลายเป็นผีในโถงทางเดิน ความรู้สึกที่ไม่มีใครทักนั้น มันยิ่งทำให้ฉันเริ่มตื่นตระหนกเข้าไปใหญ่ ฉันไม่ชอบให้ต้องไร้ตัวตนอีก พอกลับถึงบ้านแล้ว ฉันก็รีบคว้าแหวนมาสวม และสาบานว่าจะไม่ถอดมันอีก ฉันอยากรู้สึกแบบนั้นตลอด ฉันต้องการไม่สิ ต้องมี เพื่อให้ถูกเห็น วันต่อมาที่โรงเรียนด้วยแหวนนี้ ฉันดึงความสนใจของทุกคนกลับมาได้ และมันก็รู้สึกดีมาก เยี่ยมจริงๆ หลายวันต่อจากนั้น ฉันก็เริ่มรู้ว่าตัวเองในเวอร์ชันนี้ควรเป็นยังไงกันแน่ มิสซี่คนใหม่นั้นต้องมั่นใจและสง่า ต้องเอาอยู่ทุกย่างก้าวที่ตัวเองเดินไป ฉันได้กลายเป็นตัวท็อปในโรงเรียนอย่างรวดเร็ว แถมมีผู้คนที่ตามในโซเชียลมากกว่าทั่วทั้งห้องรวมกัน ผู้หญิงทุกคนอยากเป็นเหมือนฉัน ผู้ชายทุกคนอยากเดทกับฉัน และต่างพยายามเข้าหา ฉันก็แค่เล่นด้วยเอาขำๆกับพวกเขาทว่าสำหรับบางคนแล้ว ฉันก็ไม่เก็ตว่าทำไมยังไม่เลิกพยายาม
ไงมิสซี่ วันนี้เธออยากจับคู่ทำแลบกับฉันไหม
อีไม่ล่ะเธอไม่เอาหรอก ทำไมคนระดับเธอถึงต้องคุยกับนายด้วย จริงด้วยแหมแบบว่าไม่เจียมตัวหมอนี่มันขี้แพ้มาก ก็นะ คนเดียวที่จะได้รับโอกาสจากฉันมีแค่เจคถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่เคยสนใจฉัน เหมือนกับที่คนทั่วไปเป็น ตอนนั้นฉันเห็นเจคอยู่ที่ล็อกเกอร์ ไม่แน่ฉันอาจจะต้องพยายามมากขึ้นหน่อย ขอสะกิดหน่อย ฉันจัดท่าไม้ตายที่ทำให้พวกผู้ชายหลายคนเดินตามเป็นหมาน้อยมาแล้ว ฉันเดินเฉียดเขา และในทันทีที่ผ่าน ฉันก็สยายผมยักไหล่แล้วเริ่มพูดไปว่า เฮ้ยแจ็คเสื้อเชิ้ตดูดีนี่
โอ้ เออ ขอบใจ
หมดแล้วเหรอ reaction นิ่งไปไหมอะทำไมทุกคนถึงหลงใหลฉันยกเว้นแค่เจคคนเดียว เหมือนว่าแหวนใช้กับเจคไม่ได้ผล หรือไม่งั้นเขาก็แค่ไม่ใช่รักแท้ ฉันเดินเข้าไปในห้องเคมีด้วยความมั่นใจป่นปี้เละเทะ แม้จะเห็นว่ามีผู้ชายต่อแถวรอคู่ก็ไม่ดีขึ้นสักนิด ฉันเริ่มน้อยใจเป็นตัวตะเล็ก ก่อนที่เสียงทุ้มต่ำแสนเซ็กซี่ของใครบางคนจะฉุดฉันขึ้นมา
เลิกอ้อล้อเธอสักทีเถอะพวก เธอคู่ฉัน
ทิโมธีเขาเพิ่งย้ายมาประเทศนี้ไม่กี่เดือน แม้ว่าเขาจะดูเก็บตัวและไม่ค่อยสุงสิงกับใครเท่าไหร่ แต่เขาก็เป็นเด็กใหม่น่าค้นหามีเสน่ห์ ว่ากันว่าที่จริงแล้วเขามาจากครอบครัวที่ร่ำรวยเอามากๆ และมีบ้านเป็นคฤหาสน์ทุกรอบที่ฉันเห็นเขา เขาก็แค่คอยสังเกตการณ์ฉันว่าเขาคงกำลังปรับตัวกับระบบในโรงเรียนแบบอเมริกันอยู่ ไม่นึกเลยว่าตานี่จะมาเคลมฉันซะได้ พวกหนุ่มๆพากันบ่นและถอย ในขณะที่ทิโมธีนั่งลงข้างฉันอย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนกับว่าตัวเองคือเจ้าของโต๊ะ เขาวางหนังสือลงด้วยท่าทางชิลๆ ตามด้วยยิ้มมุมปากให้ฉัน ว้าว แรงไปปะเนี่ย
เรียกว่าเห็นผลต่างหากล่ะ
รู้เหรอว่าฉันอยากคู่กับนายหรือเปล่านะ
ไม่เอาเหรอ
ยังไม่ทันได้ตอบคำถาม ครูก็สั่งให้เริ่มทำแลบ เราสวมถุงมือแล้วเริ่มทันที ทิโมธีทำตามที่ครูสั่งราวกับเป็นผู้ชำนาญการ ซึ่งเคมีคือของถนัด ทุกอย่างนั้นถูกควบคุมออกมาอย่างแม่นยำและน่าประทับใจ ฉันจับได้ว่าเขาแอบมองฉันเป็นพักๆด้วย นี่ นายทำแบบนี้บ่อยเหรอ ผสมสารเคมีอันตรายเวลาที่ตัวเองว่างๆน่ะ
ก็แค่เท่าที่จำเป็น
นายมาจากไหนกันแน่
หมายถึงก่อนจะมานี่เหรอ
ก็นะ ใช่
ยุโรป
โห ช่วยได้มากเลย ของเหลวในบีเกอร์ค่อยๆเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นชมพูสด เป็นสัญญาณว่าการทดลองนั้นสำเร็จ ฉันรีบจดผลการทดลอง พอเงยหน้าขึ้น เขาก็กำลังมองฉันอย่างตั้งใจ จ้องมากไปแล้วนะ
มองเธอขาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
โอเค ได้ผลอยู่นะ
ในเมื่อเราหากันเจอแล้ว ลองมาคบกันดูไหม
ในเมื่อเราหากันเจอแล้ว ในโน้ตนั่นเขียนไว้ว่าขอแค่คุณสวมแหวนวงนี้รักแท้จะตามหาคุณ ทิโมธีก็อยู่นี่ด้วย อาจเป็นเขาก็ได้ โอเค ตกลง <laughs> ทิโมธียิ้มออกมา เหมือนเพิ่งได้รับชัยชนะบางอย่าง พอหมดคาบ เราไปกินข้าวเที่ยงด้วยกัน แขนคล้องแขน ถ้าคิดว่าก่อนหน้านี้เป็นที่พูดถึงแล้ว นี่มันเหนือขั้นกว่าเดิม ทุกๆคน และฉันหมายถึงทุกคนจริงๆ กำลังพูดถึงเรื่องที่มิสซี่กับหนุ่มหล่อจากยุโรปนั่นคบกันเป็นที่เรียบร้อย เช้าวันถัดมา ฉันเดินเข้าโรงเรียนแล้วเจอกับดอกกุหลาบสีแดงสดแปะอยู่ที่ล็อกเกอร์ตัวเอง พร้อมโน้ตว่าถึงมิสซี่คนสวยของฉัน คิดถึงเธอเสมอนะ ทิม หวานแหววเวอร์ นี่แหละแบบที่ฉันอยากให้ใครสักคนมา take care เขาช่วยถือหนังสือเข้าห้อง แถมยังเลี้ยงข้าวเที่ยงฉันทุกวันด้วย ฉันรู้สึกพลั่งพลูในอก เสียงเล็กๆในใจกระซิบว่านี่คือเรื่องจริง ดีมากๆเลย ฉันเริ่มรู้สึกบางอย่างกับเขาบ้างแล้ว2 สัปดาห์ต่อมา ทีมกับฉันเหมือนได้ครอบครองโรงเรียน และฉันก็ชอบความรู้สึกนี้ บางคนต่างเทิดทูนเรา ในขณะที่หลายคนต่างพากันอิจฉาเราในความสัมพันธ์ ฉันชอบอย่างหลังมากกว่า มิสซี่คนเก่าอาจต้องการเจค แต่มิสซี่คนใหม่สมควรได้รับสิ่งที่มากกว่า เช่นเพื่อนฝูงมากมาย ความสนใจ รวมถึงคนหล่อรวยแถมคลั่งเธอมากๆ เช่นทีม ที่เยี่ยมเลยคือ การที่ทีโมธีสามารถเข้าถึงพวกของที่มีระดับได้ง่ายๆ ทำให้ฉันเข้าถึงของพวกนั้นด้วยเช่นกัน วันหนึ่ง ทีมพากลุ่มเพื่อนของเราไปเที่ยวที่คลับลักวูด คลับริมหาดส่วนตัวสุดแสน exclusive ที่มีค่าสมาชิกสูงลิ่ว ขณะที่ฉันกำลังยืนอาบแดดอยู่ ท่ามกลางความสนใจทุกคน พนักงานเสิร์ฟในชุดเชิ้ตขาวเดินเข้ามา เจ๊คฮะ มาได้สักที ฉันขอน้ำมะนาวคั้นสด ไม่เอาพวกกระป๋องขยะ เหมือนกัน ขอแบบด่วนจีด้วยเข้าใจ เจ๊คพยักหน้าพลางจดออเดอร์ไป โดยไม่พูดอะไรสักนิด ความเฉยเมยราวกับว่าเขาไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนั้น มันกวนใจฉันเอามากๆ ได้ยินหรือยัง รีบหน่อยไม่งั้นอดได้ทิป พวกเรารอนานมากแล้ว ให้ไวเลย เจ๊กัดกรามแน่น แต่เขาก็แค่พยักหน้าเล็กน้อยก่อนรีบเดินไป อแมนดาและเดซี่มองฉัน หลังจากนั้นเราก็หัวเราะดังลั่น ในตอนนั้น ฉันเหลือบมองเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกตึกด้านหลัง ผู้หญิงที่กำลังจ้องมาที่ฉัน ยืนอยู่ข้างผู้หญิงกลุ่มเดียวกับที่เคยทำให้เธอรู้สึกต่ำต้อย และตอนนี้ฉันก็กลายเป็นพวกเดียวกันทำตัวเหมือนที่พวกเธอทำ มันทำให้ท้องไส้ฉันปั่นป่วน ฉันพยายามหันกลับไปสนใจกลุ่มตัวเองและทิโมธีที่กำลังมองฉันด้วยรอยยิ้มกว้างบนหน้า ความรู้สึกนั้นมันยากจะสลัดทิ้ง ฉันกำลังกลายเป็นใคร หลายสัปดาห์ต่อมา ยิ่งฉันกับทิโมธีอยู่ด้วยกันมากขึ้น ฉันก็ยิ่งได้รู้ว่าเราแทบไม่มีอะไรเหมือนกันเลย เขาไม่ชอบดูหนัง ไม่ฟังเพลงด้วย เขาไม่ขำกับมุกตลกฉัน เขาไม่เคยพูดถึงเรื่องในวัยเด็ก เพื่อนอดีตของเขาหรืออนาคตที่เขาฝันไว้ ทุกบทสนทนามักจะวกกลับมาจบที่เราทั้งคู่เหมาะสมกันแค่ไหน ก็คงจริงมั้ง ไม่เหมือนแต่ดึงดูดใช่ไหมะ ในทุกครั้งที่เราแยกกัน ความรู้สึกที่เหมือนมีอะไรบางอย่างผิดปกติ ก็จะเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ แต่ทันทีที่ได้อยู่กับเขา ฉันก็จะรู้สึกกลับมาหายใจได้ คงถูกต้องละมั้ง ทุกอย่างเปลี่ยนไป เมื่อตอนที่ฉันได้ไปเยือนบ้านทีมครั้งแรก พอมาถึงถนนหน้าบ้านเขา ฉันก็รู้เลยว่านี่มันไม่ใช่แบบที่ฉันคิดไว้เลยสักนิด บ้านของเขาเป็นคฤหาสน์แต่กลับดูเก่าและหลอนมาก เหมือนเป็นบ้านไว้ให้เด็กชายล่าท้าผีในช่วงฮาโลวีน พอฉันยกมือขึ้นจะเคาะ ประตูบ้านนั้นมันก็เปิดออกเอง ในเงามืดนั้นมีทิมที่ยืนยิ้มอยู่
มิสซี่เข้ามาเลยสิ
ฉันฝืนยิ้มแล้วก้าวเข้าไปข้างใน แสงที่ส่องสว่างในบ้านมาจากแท่งเทียนที่ริบหรี่และแล้ว ฉันก็เจอกับพ่อแม่ของทีมที่ทางเดิน พวกเขาทั้งคู่ดูสูง ผอม ใส่ชุดสีดำล้วนแถมยังใส่เครื่องประดับวิกตอเรียนเก่าๆมากมายหลายชิ้น พวกเขาเอาแต่จ้องมาที่ฉัน ตาพวกเขาเหมือนไม่กระพริบเลย แววตาอันว่างเปล่าของแม่ทิโมธีทำเอาฉันผวาสุดๆ
งั้นเธอคงเป็นมิสซี่
ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักคุณและคุณนาย
ไม่ต้องเรียบร้อยมากหรอก เรียกว่าพ่อกับแม่เลยก็ได้
ฉันชะงัก พ่อกับแม่เหรอ เพิ่งเจอกันเองนะ เขาคงแค่ล้อเล่นแน่ๆเลย ฉันหัวเราะเพื่อแก้เขิน แต่ไม่มีใครขำเลย พวกเขาเอาแต่จ้อง
เธอเชื่อในโชคชะตาหรือเปล่ามิสซี่
คิดว่าค่ะ
งั้นเธอคงเข้าใจว่าบางสิ่งถูกกำหนดไว้แล้ว เราดีใจมากที่เธอเห็นด้วยและชอบแหวน
แหวนเหรอ พวกเขารู้เรื่องแหวนนี้ได้ยังไง
รู้อยู่แล้วว่ามันต้องเหมาะกับเธอ
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะคะ นายคือคนที่ส่งแหวนมาให้ฉันเหรอ
ใช่แล้วฉันเอง เราจะได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ร่วมกันด้วยความรัก
ใจฉันหล่นวูบเลย ทิโมธีให้แหวนฉันเองเหรอ นี่มันเป็นไปได้ยังไง สถานการณ์นี้ทำเอาฉันผะอืดผะอมอย่างบอกไม่ถูก ฉันหันไปมองแม่เขา ซึ่งไม่พูดอะไรเลยสักคำ เธอจับที่ลำคอ และในตอนนั้นฉันก็เหลือบเห็นแหวนแบบเดียวกันกับของฉันบนนิ้วเธอที่สวมอยู่ ฉันต้องไปจากที่นี่ เดี๋ยวนี้ คือว่าฉัน เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าตัวเองมีงานโปรเจกต์ใหญ่ที่ต้องส่งพรุ่งนี้ ไม่งั้นมันไม่ทันนะฉันต้องกลับแล้ว ฉันวิ่งออกจากบ้านก่อนที่พวกเขาจะพูดอะไรอีก นี่มันครอบครัวบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันไม่รู้ว่าแหวนนั่นมีพลังอะไร แต่ฉันไม่อยากข้องเกี่ยวแล้ว ฉันเลี้ยวตรงหัวมุมถนน แต่ว่าก็เดินเจอทีมที่บันไดหน้าบ้านอีก เขาตากระตุกเฉย มาถึงนี่ก่อนฉันได้ไง
เธอหนีมาทำไม พวกเรากำลังอยู่ระหว่างเดทนะ
เรื่องแหวนทั้งหมดนี่ เริ่มทำเอาฉันขนลุกขึ้นมาแล้วจริงๆ
ฉันอธิบายได้ ครอบครัวฉันทำเครื่องประดับสืบทอดกันมาหลายรุ่น แต่เราไม่ใช่ช่างฝีมือธรรมดา เรามีพรสวรรค์ เราสามารถหลอมรวมพลังแห่งเจตนารมณ์ลงไปในชิ้นงาน ทำให้ความปรารถนาอันแรงกล้ากลายเป็นจริง นั่นคือสิ่งที่ฉันทำกับแหวนเธอ ชะตาเราผูกกันแล้วเธอกับฉัน ต้องเคียงคู่กันตลอดไป
ฉันพยายามควบคุมสติขณะที่ถอดแหวน สีหน้าเขาเปลี่ยนไปในทันที ฉันขอโทษจริงๆนะ แต่ฉันไม่รู้ว่าเราควรมาเจอกันอีกไหม ว่ากันที่โรงเรียนโอเค ฉันเดินเข้าบ้านตัวเองและกำลังจะปิดประตู ทว่าเขาก็ดึงมันไว้
ไม่เห็นหรือว่าชีวิตเธอดีขึ้นแค่ไหนตั้งแต่ที่สวมแหวนนั่น ตอนที่ย้ายเข้ามาใหม่ๆ ฉันเห็นเธอที่ยังไม่มีใครสน วันๆเธอเอาแต่มองไปที่คนอื่นไม่เลิก หวังให้ใครสักคนมาคุยด้วย ตามด้วยพาเข้าไปในกลุ่มเพื่อน ใส่ใจและชื่นชมเธอ ทว่าเธอเอาแต่อยู่ในเงามืด แถมกลัวจะไม่กล้าพูดอะไร ฉันเห็นความต้องการที่แท้จริงของเธอ เธอกระหายสายตาคนอื่นเหมือนกับฉัน ฉันมีพลังที่ทำให้ผู้อื่นมาสนใจเรา สิ่งที่พวกเราควรได้รับ พลังที่จะสามารถมอบรักแท้ให้เธอได้
ฉันว่านี่ไม่ใช่รักแท้นะทิโมธีแล้วฉันก็ไม่ได้คิดด้วยว่าตัวเองอยากได้แสงขนาดนี้ ฉันส่งแหวนคืนให้เขา สาบานได้ว่าฉันไม่เคยลืมสายตาอันแสนบ้าคลั่งนั้นของเขาเลย ฉันปิดประตู รอบนี้เขาไม่ได้พยายามหยุด ฉันถอนหายใจเฮือกใหญ่ ฉันน่าคิดได้ตั้งนานแล้วว่ามันดูแปลกๆ แน่นอน แหวนนั่นทำให้ฉันเป็นที่นิยมและฮอตมาก แต่นั่นมันคุ้มไหมเมื่อเทียบกับต้องอยู่บ้านคนหลอนๆ และแทบจะจำตัวเองเวอร์ชั่นเดิมไม่ได้ วันรุ่งขึ้นที่โรงเรียน ฉันกลับไปเป็นมิสซี่คนเดิม ไม่มีใครคุยกับฉัน ไม่มีใครใช้ตามอง ไม่มีใครสักคนในหมู่เพื่อนจำได้ด้วยซ้ำว่าฉันเป็นใคร แต่พูดตรงๆนะ ฉันสบายใจ ความสัมพันธ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นอาจไม่เคยมีจริงเลยด้วยซ้ำ หลังผ่านเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นของฉันกับทิม ฉันเลยอยากอยู่สันโดษ แต่ว่าที่แปลกกว่านั้น คือทิมหายตัวไป เขาไม่มาโรงเรียน ไม่โผล่หน้ามาเลยทั้งอาทิตย์ ฉันควรโล่งใจและขอบคุณที่มันเป็นแบบนั้นละมั้ง บ่ายวันหนึ่ง ฉันกำลังนั่งกินไอศกรีมคนเดียวที่คาเฟ่ เหมือนที่เคยทำเมื่อก่อน กระทั่งจู่ๆ เจคก็เดินเข้ามา เขาเดินไปสั่งออเดอร์ ส่วนฉันก็แกล้งดูมือถือ ไม่รู้ว่าทำไปทำไม ยังไงเขาก็ไม่มองฉันอยู่แล้ว ต่อให้สวมแหวนก็เถอะ ฉันลุกขึ้นแล้วเดินไปที่ประตู ทว่าทันใดนั้นใครบางคนก็ยื่นมือมาเปิดประตูให้
ฉันเปิดให้นะมิซี่
โอ้ ขอบใจนะ เราเดินออกมาพร้อมกัน แล้วก็เดินไปทางเดียวกันบนสะพานไม้ที่ริมทะเล แม้จะไม่ได้พูดอะไรกัน แต่ว่ามันก็เหมือนมีอะไรบางอย่าง มันทั้งเนิบเนิบและเงียบสงบ ไม่เหมือนกับความสนใจที่เคยได้รับจากคนอื่นๆ ฉันเริ่มคิดว่าถ้าเจ๊เคยสนใจฉันมาก่อนจะเป็นยังไง แต่ฉันคงไม่คู่ควรกับเขาหรอก ฉันกลายเป็นคนที่ฉันไม่อยากเป็นไปแล้ว นี่เจ๊คฉันขอโทษจริงๆนะที่วันนั้นพูดแย่ใส่นายที่บีชคลับ นั่นไม่ดีเลย
โอ้โหมีคนพูดแบบนั้นกับฉันที่คลับเยอะอยู่แล้ว ไม่เป็นไรหรอก
อย่าไม่เป็นไรสิ ฉันไม่ควรเป็นเหมือนพวกคนไม่ดีพวกนั้น ฉันขอโทษ
เยี่ยม คิดได้ดี ขอบคุณนะ ฉันให้อภัยเธอ
แต่แล้วจู่ๆ ขนที่ต้นคอฉันมันก็ลุกขึ้น ในตอนที่ฉันเห็นเขา ทิม ยืนรออยู่ที่ปลายสะพาน เขาแอบในมุมมืดของร้านค้า และจ้องมองเรา จากนั้นเขาก็ก้าวออกมากลางแสงไฟ
มิสซี่
เสียงเขาแหวกเงามาราวกับมีดกรีด
move on ได้ไวจังนะ เราเพิ่งจะเลิกกันไปแท้ๆแบบนี้เรียกนอกใจได้เลย รู้ไหมเนี่ย
ที่เขาพูดออกมาทำฉันรู้สึกอึดอัดขึ้นในใจ นายกับฉันไม่เคยเป็นอะไรกัน ฉันกับเจคก็แค่มาเดินเล่น
เขาไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไรเหมือนกับฉันหรอก สวมมันซะสิ
ทิมล้วงเข้าในกระเป๋าของเขา แล้วหยิบแหวนวงนั้นที่ฉันคุ้นเคยออกมา เขาเอื้อมมาคว้าข้อมือฉันไว้หลวมๆและพยายามสวมแหวนให้ ฉันกระชากมือหนีเพราะไม่เอา ไม่ ทิม นายมันบ้าไปแล้ว
บ้าเหรอ ไม่ ถ้าจะมีใครบ้าแล้วก็คงเป็นเธอมากกว่าที่ ถอดแล้วแกล้งทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เขากำข้อมือฉันแน่น ไม่ถึงกับเจ็บ แต่ก็แน่นมาก
รีบปล่อยมือเธอ เดี๋ยวนี้
น้ำเสียงของเจคเรียบๆแต่มีความแข็งกร้าว เขาก้าวเข้ามาตรงกลาง ทิโมธีเริ่มถอนหายใจยาวออกมา อย่างผิดหวังไม่สบอารมณ์ เขาจ้องตากันกับเจค ดวงตาของเขาเผยประกายดำมืด
นายไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่ด้วยซ้ำ
ไม่ทิม คนที่ไม่ควรอยู่ที่นี่คือนายต่างหาก ทิมสะบัดหน้ามามองฉัน ใบหน้าเขากระตุก แต่ฉันไม่แคร์อีกแล้ว บางอย่างในใจฉันได้คำตอบ นายไม่ควรมาอยู่ในหัวฉันด้วยซ้ำ ทำให้ฉันผูกมัดกับนาย ถูกมองเห็นเพราะแหวนนั่น ฉันเคยนึกอยากให้ผู้คนมองเห็น พูดถึงฉัน ต้องการตัวฉัน ทว่านั่นไม่เคยจริง หิวแสงไม่ได้ทำให้ฉันสำคัญ แถมทำให้ฉันกลายเป็นคนอื่นที่ไกลจากตัวเอง ฉันทำมาพอแล้ว ฉันขอไร้ตัวตน แต่ได้เป็นตัวเองดีกว่า ใบหน้าของทิโมธีบิดเบี้ยวกลายเป็นหน้าอัปลักษณ์
ไม่ นั่นไม่ใช่ตัวตนของเธอ เธอแค่ต้องจำให้ได้
เขาเอื้อมมือออกมา จับข้อมือฉัน พยายามจะยัดแหวนกลับเข้าไปในนิ้วของฉัน
ก็บอกว่าปล่อยมือเธอไงเล่า
เจคผลักทิโมธีออก ทิโมธีเซแต่ตั้งหลักได้ แล้วเขาก็ผลักเจคอย่างแรง ฉันอึ้ง เท้าของเจคสะดุดที่ขอบสะพาน เขาพยายามคว้าข้อมือทิมไว้ก่อนจะตกและเริ่มรักษาสมดุล ทิโมธีมองเขาด้วยรอยยิ้มโหดเหี้ยม แล้วปล่อยมือ เจคร่วงลงไปกระแทกตัวกับผิวน้ำกระจาย ฉันรีบวิ่งไปที่ราวทันทีเพื่อดูว่าเขาปลอดภัยทว่ากลับเห็นแค่ฟองอากาศ นี่นายเป็นบ้าเหรอ ถ้าเขาว่ายน้ำไม่เป็นล่ะ ขอความช่วยเหลือเถอะ
ไม่เข้าใจหรือว่าฉันยอมทำทุกอย่างเพื่อให้เธอมีความสุขนะ ฉันแค่มอบทุกอย่างที่เธอสมควรได้รับ แค่สวมแหวนกลับเข้าไป แล้วเธอจะได้เห็น
นั่นคงจะยากกว่าที่นายคิดนะ
ฉันหันหลังกลับไปดู เจคโผล่พ้นผิวน้ำ โดยที่เขายังปลอดภัยดี ข้างในมือเขาซึ่งกำลังชูให้เราเห็นอยู่ คือแหวนวงนั้น ทิโมธีถึงกับยืนนิ่ง
นี่แก เอามันคืนมาเดี๋ยวนี้
ฉันว่าไม่ดีกว่า
เจคขว้างแหวนนั่นไปทิศทางตรงกันข้าม มันจอมกระทบผิวน้ำทะเล และจมหายไปตลอดกาล ใบหน้าของทิโมธีถึงกับขาวซีดเผือด
พวกนายจะต้องเสียใจ ทั้งคู่เลย
โดยไม่พูดอะไรต่อ เขาวิ่งหนีไป จากสะพานอย่างเร็วที่สุดที่จะทำได้ ฉันก้มลงไปมองเจค ซึ่งเริ่มว่ายน้ำกลับขึ้นฝั่ง ฉันรีบวิ่งไปหาขณะที่เขาเซขึ้นจากน้ำ ฉันขอโทษจริงๆ นายเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไร เธอล่ะโอเคไหม
ฉันพยักหน้า แต่รู้สึกได้ว่าน้ำตากำลังจะไหล เขาชะงักไปชั่วขณะก่อนจะดึงฉันเข้าไปกอด
ฉันขอโทษนะมิสซี่ ฉันไม่รู้ว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ฉันดีใจที่อยู่นี่ เธอปลอดภัยแล้ว
เรายืนอยู่อย่างนั้นด้วยกันอยู่พักหนึ่ง
เธออาจไม่รู้เพราะฉันไม่เคยพูดออกไปแต่สำหรับฉันแล้วเธอไม่ได้ไร้ตัวตน และถ้าเธอไม่ว่าอะไรแล้วก็ ฉันอยากทำความรู้จักกับเธอ
ได้สิ ฉันว่าฉันยินดีนะ เรายังไม่ได้คบกันจริงๆ ไม่มีคำสัญญาหรือว่าการันตี แต่ความรู้สึกนี้มันจริงกว่า แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว หลังจากที่ทีมทำร้ายเจค เราแจ้งตำรวจแล้วเดินทางไปกับเจ้าหน้าที่ที่คฤหาสน์ของเขา เจ้าหน้าที่เคาะประตูอยู่สักพัก ก่อนที่พ่อแม่ของทิโมธีจะออกมา พวกเขาดูสงบและสุขุม
เรากำลังตามหาทิโมธีเกิดเหตุร้ายบางอย่างขึ้น
แม่ของทิโมธีเอาแต่มองเราด้วยสายตาที่เลื่อนลอย ส่วนพ่อของเขาก็ยิ้มอย่างสุภาพ
ทิโมธีเหรอ โอ้ เกรงว่าคุณคงเข้าใจผิดแล้วล่ะ เรามีลูกชายจริง แต่เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ เขาไปเรียนโรงเรียนประจำหลายปีมาแล้ว
ฉันเย็นวาบลงไปถึงสันหลัง นั่นไม่จริง เขาอยู่โรงเรียนเดียวกันกับเรา ฉันรู้จักเขา และฉันก็เคยมาที่นี่ที่บ้านหลังนี้กับพวกคุณมาก่อน ตำรวจมองหน้ากันงงๆ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินไปที่รถเพื่อคุยวิทยุกับใครบางคน เขาเดินกลับมาหลังจากที่คุยไปสักพัก
คุณผู้หญิงเราเพิ่งตรวจสอบดู ไม่เคยมีคนชื่อทิโมธีลงทะเบียนเรียนที่โรงเรียนคุณเลย
ฉันคลื่นไส้จนจุกที่ลำคอ ในขณะที่ตำรวจพากันกลับ พ่อของทิโมธีก็โน้มตัวลงมากระซิบที่ข้างหูฉัน
ความสนใจมันช่างเปราะบางนะมิสซี่ เมื่อไรก็ตามที่มันเปลี่ยนเป้าหมายไป มันจะเหมือนกับว่าเธอไม่เคยมีตัวตน
กลับมาที่โรงเรียน มันเหมือนกับว่าทิโมธีไม่เคยมีตัวตนอยู่ตั้งแต่แรก แต่เจ๊กับฉันเรารู้ความจริง และบางครั้ง ฉันก็ยังรู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอ รู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง ราวกับว่าทิโมธียังคงเฝ้าดูอยู่ แล้วทันใดนั้นเอง พวกเด็กๆก็วิ่งกรูเข้ามาทางฉัน ฉันยืนนิ่งชะงักไป แต่ว่าพวกเขาวิ่งผ่านไปโดยที่ไม่มองฉัน ด้วยความสงสัยฉันจึงหันไป และนั่นคือตอนที่ฉันเห็นเธอ เด็กสาวที่ยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชน ครอบครองสายตาทุกคน นั่นเป็นตอนที่ฉันเห็นกับตา ว่าแหวนที่นิ้วของเธอเป็นวงเดียวกันกับที่ฉันเคยใส่